สิ่งนี้ชาร์จเร็ว 2 เท่า แบตไม่เสื่อม ใช้หม้อแปลงขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ ลืมปลดสายชาร์จออกเมื่อชาร์จเต็มก็ไม่พัง ในตอนที่แล้วผมได้ชาร์จด้วยหม้อแปลง 12 โวลต์ 1 แอมป์ แต่ตอนนี้ผมจะมาชาร์จที่ 12 โวลต์ 2 แอมป์ เพื่อดูว่าการชาร์จจะได้เร็วกว่าหรือไม่ หรือได้เท่ากัน และทำไมถึงได้เท่ากัน ความต้านทานขด 220 โวลต์ 97.7 โอห์ม ความต้านทานขด 12 โวลต์ 0.3 โอห์ม ชาร์จกับแบตมอเตอร์ไซค์ขนาด 5 แอมป์ การต่อใช้งานก็แบบนี้ครับ ด้าน 220 โวลต์ก็ต่อเข้ากับปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ ด้านขด 2 โวลต์ก็ต่อเข้า bridge ไดโอด bridge ไดโอดขั้วบวกก็จะอยู่ตรงนี้ครับ และขั้วลบก็จะอยู่ในแนวทะแยง นี่ก็คือขั้วลบก็ใส่สายคีบลบ 2 ขาที่เหลือก็เป็นไฟ AC ไฟ AC สามารถสลับขั้วได้ แต่ไฟ DC บวกลบไม่สามารถสลับขั้วได้ การต่อก็แบบนี้นะครับ ขั้วบวกก็จะต่อลักษณะนี้ ไดโอดก็จะทำหน้าที่อยู่ทั้งหมด 3 อย่าง 1. แปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง 2. ป้องกันไฟจากแบตเตอรี่ไหลย้อนกลับไปที่หม้อแปลง ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่แบตหมดและเกิดความเสียหายครับ 3. ไดโอดจะช่วยลดไฟตัวละอย่างน้อย 0.7 โวลต์ที่กระแส 20 มิลลิแอมป์บ้านผมอยู่ใกล้หม้อแปลงแรงกลาง ไฟบ้านผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 235 โวลต์ ก็เลยใช้ไดโอด 2 ตัวมาลดโวลต์ ส่วน bridge ไดโอดลดโวลต์ได้ประมาณ 1.4 โวลต์ ถ้าบ้านท่านใช้ไฟ 220 โวลต์ ก็ให้ลดไดโอดเป็น 1 ตัว หรือ 2 ตัว ใช้แค่ bridge ไดโอดก็พอครับ โดยการชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์ขนาดยอดนิยม 12 โวลต์ 5 แอมป์วงจรการต่อก็จะเป็นดังนี้ครับ ใช้หม้อแปลง 2 แอมป์ผ่าน bridge ไดโอด 1 ตัวผ่านไดโอด 2 ตัว ชาร์จไฟเข้าที่แบตมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์ไฟบ้านได้ 234 โวลต์ ไฟทางออกกด 12 โวลต์ได้ 13.06 โวลต์ จากนั้นก็จะทำการวัดไฟบวกลบที่สายคีบ ก็คือการวัดที่จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นการวัดที่สายคีบโดยตรง วัดที่สายคีบได้ 4.36 โวลต์ ถ้าเป็นกระแสตรง จะได้ที่ 11.36 โวลต์ การชาร์จนี้ผมได้ทำการล็อกโวลต์ด้วย bridge ไดโอดและไดโอด ก็คือล็อกโวลต์ไปที่ประมาณ 2.8 โวลต์ที่กระแส 20 มิลลิแอมป์ทำให้ไฟในการชาร์จไม่เกิน 15 โวลต์ เพราะว่าไฟถ้าเกิน 15 โวลต์จะทำให้แบตเสื่อมไว ในกรณีที่ลืมแบตเตอรี่ก็จะไม่พังหรือเสื่อมไว แต่ก็ไม่ควรชาร์จแช่ เพราะว่านี่ก็คือการชาร์จแบบ cycle use หรือชาร์จเป็นรอบ เมื่อครบรอบมันเราก็จะต้องปลดสายชาร์จออกเพื่อให้แบตเตอรี่ไม่เสื่อมไวครับ cycle use ก็จะอยู่ในช่วง 14.4 โวลต์ถึง 14.9 โวลต์ และสูงสุดไม่เกิน 15 โวลต์ ส่วนการชาร์จแช่ ก็คือชาร์จแล้วไม่ต้องออกเลย ก็จะอยู่ในช่วง 13.6 โวลต์ ถึง 13.8 โวลต์ครับ แต่ทำไมไฟได้ 11.25 โวลต์ เป็นเพราะว่ายังไม่มีแบตเตอรี่มาทำการชาร์จ เมื่อมีแบตเตอรี่มาทำการชาร์จ ไฟมันก็จะสามารถพุ่งขึ้นไปได้สูงสุดที่ 15 โวลต์ในวงจรนี้ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็เปรียบเหมือน C หรือ capacitor ครับ ตอนนี้ผมจับสัญญาณที่หม้อแปลง 12 โวลต์โดยตรง จะเป็นสัญญาณ sine wave ที่สวยงามเนื่องจากยังไม่มีโหลด ความถี่ 50 เฮิรตซ์ ไฟต่ำสุดลบ 18 โวลต์ ไฟสูงสุดบวก 18.8 โวลต์ root mean square 13.3 โวลต์ peak to peak 36.8 โวลต์ จากนั้นผมจะวัดสัญญาณที่สายบวกลบโดยตรง หรือสายคีบโดยตรง สัญญาณมันกลับหัวกลับหาง เพราะว่าผมเอาบวกใส่นี่ แล้วเอาลบมาใส่นี่ มันกลับขั้วกันครับ ผมก็จะกลับขั้วให้ถูกต้อง มันก็จะได้สัญญาณที่ถูกต้องครับ เป็นการจับที่สายคลีบโดยตรงนะครับ ผมจับบวกลบถูกด้านแล้วครับ สังเกตสัญญาณตอนนี้มันเป็นภูเขาแบบต่อเนื่อง ทำให้การชาร์จนั้นชาร์จได้เร็ว เร็วกว่าการใช้ไดโอด 2 เท่าครับ เมื่อผ่าน bridge ไดโอดมาความถี่ 50 เฮิรตซ์ก็จะกลายเป็น 100 เฮิรตซ์ ไฟต่ำสุด 400 มิลลิโวลต์ ไฟสูงสุดอยู่ที่ 17.2 โวลต์ root mean square อยู่ที่ 12.4 โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 17 โวลต์ น่าจะช่วยในการป้องกันซัลเฟตที่จะเกิดกับแบตเตอรี่ได้ครับ จากนั้นผมก็จะปล่อยไฟด้วยหลอดไส้ 12 โวลต์ 5 วัตต์เต็ม เท่ากับปล่อยไฟชั่วโมงละ 430 มิลลิแอมป์ การปล่อยรอบนี้จะเป็นการปล่อยรอบที่ 2 รอบแรกผมปล่อยไฟออกไปแล้ว 5 ชั่วโมง ตอนนี้ก็จะปล่อยไฟรอบที่ 2 ปล่อยไฟให้เหลือ 11.93 โวลต์ แล้วก็จะทำการชาร์จครับ ผมก็จะทำการปล่อยไฟ พร้อมกับจับเวลาไปด้วย ผ่านไป 5 ชั่วโมง 31 นาที ไฟตกเหลือ 11.99 โวลต์ ผ่านไป 5 ชั่วโมง 35 นาที ไฟตกเหลือ 11.97 โวลต์ ผ่านไป 5 ชั่วโมง 39 นาที ไฟตกเหลือ 11.93 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส ผมก็จะยุติการปล่อยที่ 11.93 โวลต์ครับ พร้อมกับหยุดเวลาไป ที่เวลา 5 ชั่วโมง 39 นาที จากนั้นผมก็จะทำการชาร์จ สังเกตสัญญาณชาร์จไฟตอนนี้เป็นความถี่ 100 เฮิรตซ์ เมื่อเราคีบสายชาร์จความถี่ก็จะหายไปครับ เป็นสัญญาณกระเพื่อมแทน พร้อมกับผมจะจับเวลาไปด้วย ไฟแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 12.54 โวลต์ กระแส 380 มิลลิแอมป์ตอนนี้ผมจับมาที่สัญญาณของหม้อแปลง 12 โวลต์โดยตรง สังเกตหัวรูปคลื่นด้านบนกับหัวรูปคลื่นด้านล่างจะยุบเข้ามาหากัน เพราะว่ามันมีการกินกระแสอยู่ที่ประมาณ 355 มิลลิแอมป์ สังเกตสัญญาณซีกบวกก็ยุบ สัญญาณซีกลบก็ยุบ เพราะว่าเขาจะเอาสัญญาณซีกลบมาทำเป็นสัญญาณซีกบวก มันก็เลยได้เป็น 100 เฮิรตซ์ ส่วนตรงนี้หม้อแปลงมันจะเป็น 50 เฮิรตซ์ เมื่อผ่าน bridge ไดโอดมันก็จะเอาสัญญาณด้านลบกลายเป็นด้านบวก โดยตัดสัญญาณซีกลบออกไปด้วย ก็จะกลายเป็นภูเขาต่อเนื่องก็คือมีตรงช่องว่างนี่ด้วย จึงเป็นความถี่ 100 เฮิรตซ์ครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ ไฟต่ำสุดลบ 17.2 โวลต์ ไฟสูงสุดบวก 18 โวลต์ root mean square 12.9 โวลต์ peak to peak 35.2 โวลต์ ทีนี้ผมจะจับไฟตรง หรือจับสัญญาณที่แบตเตอรี่โดยตรง สัญญาณความถี่ก็จะหายไป ไฟต่ำสุด 12.8 โวลต์ ไฟสูงสุด 15.2 โวลต์ root mean square 13.7 โวลต์ peak to peak 2.4 โวลต์ ผ่านไป 5 นาที ไฟขึ้นมาที่ 12.69 โวลต์ กระแสลดเหลือ 360 มิลลิแอมป์ สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมแรงอยู่ น่าจะช่วยในการป้องกันการเกิดซัลเฟตได้ครับ ผ่านไป 15 นาที ไฟขึ้นมาที่ 12.7 โวลต์ กระแสลดเหลือ 350 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 44.2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ bridge ไดโอดสูงสุดอยู่ที่ 58 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 37.4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิไดโอดสูงสุดอยู่ที่ 39.2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมแรงอยู่ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 12.81 โวลต์ กระแสลดเหลือ 353 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 49.7 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ bridge ไดโอดสูงสุดอยู่ที่ 51.3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิไดโอดสูงสุดอยู่ที่ 40.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 38.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส สัญญาณชาร์จไฟยังกระเพื่อมแรงอยู่ ผ่านไป 2 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13 โวลต์ กระแสชาร์จ 356 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 3 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.10 โวลต์ กระแสลดเหลือ 258 มิลลิแอมป์ สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 4 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.23 โวลต์ กระแสลดเหลือ 263 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 5 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.35 โวลต์ กระแสลดเหลือ 241 มิลลิแอมป์ สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 6 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.46 โวลต์ กระแสลดเหลือ 214 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 7 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.6 โวลต์ กระแสชาร์จอยู่ที่ 211 มิลลิแอมป์ ที่ไฟ 13.6 โวลต์ ก็คือค่าต่ำสุดของ Standby Use ดังนั้นก็น่าจะชาร์จได้พอใช้งานได้แล้วที่ 7 ชั่วโมงครับ สังเกตไฟตรงยังกระเพื่อมแรงอยู่ ผ่านไป 8 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.68 โวลต์ กระแสลดเหลือ 161 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 9 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 13.92 โวลต์ กระแสลดเหลือ 142 มิลลิแอมป์ สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 10 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 14.29 โวลต์ กระแสลดเหลือ 103 มิลลิแอมป์ สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมอยู่เล็กน้อย ผ่านไป 10 ชั่วโมง 25 นาที ไฟขึ้นมาที่ 14.40 โวลต์ กระแสลดเหลือ 88 มิลลิแอมป์ ที่ไฟ 14.4 โวลต์ ก็คือค่าต่ำสุดของ cycle use ก็แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วครับ ที่เวลา 10 ชั่วโมง 25 นาที แต่ผมจะทำการชาร์จไปเรื่อยๆ จนสุดเพื่อดูว่ามันจะเลย 15 โวลต์หรือไม่ เพราะถ้าไฟเลย 15 โวลต์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้แบตเสื่อมไวมากขึ้นเท่านั้น สังเกตสัญญาณการชาร์จไฟแทบจะไม่กระเพื่อมแล้วครับ ผ่านไป 11 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 14.54 โวลต์ กระแสลดเหลือ 70 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟแทบจะเรียบสนิทแล้วครับ ผ่านไป 12 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 14.58 โวลต์ กระแสลดเหลือ 48 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟแทบจะเรียบสนิทแล้วครับ ผ่านไป 13 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 14.68 โวลต์ กระแสลดเหลือ 34 มิลลิแอมป์ สัญญาณการชาร์จไฟแทบจะเรียบสนิทแล้วครับ ผ่านไป 14 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 14.8 โวลต์ กระแสลดเหลือ 27 มิลลิแอมป์ ที่กระแส 27 มิลลิแอมป์ก็ไม่น่าจะชาร์จเข้าแล้วครับ ที่แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ขนาด 5 แอมป์ ดังนั้นผมก็จะยุติการชาร์จแค่นี้ครับ สัญญาณไฟตรงแทบจะเรียบสนิทแล้วครับ ไฟต่ำสุด 14.4 โวลต์ ไฟสูงสุด 16 โวลต์ root mean square 15.2 โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 1.6 โวลต์ ผมก็จะปลดสายชาร์จออก ดูว่าเมื่อแบตเตอรี่เย็นแล้วไฟจะตกเหลือเท่าไหร่ พร้อมกับจับเวลาไปด้วย ผ่านไป 1 นาทีไฟตกเหลือ 13.55 โวลต์ ผ่านไป 10 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 13.26 โวลต์ ผ่านไป 13 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 13.24 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส ผ่านไป 15 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 13.23 โวลต์ ผ่านไป 16 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 13.22 โวลต์ ผ่านไป 16 ชั่วโมง 44 นาที ไฟตกเหลือ 13.22 โวลต์ จากนั้นผมจะปล่อยไฟด้วยหลอดไส้ขนาด 12 โวลต์ 5 วัตต์เต็ม เท่ากับปล่อยไฟชั่วโมงละประมาณ 430 มิลลิแอมป์ ผมจะปล่อยไฟไป 5 ชั่วโมงดูว่าไฟจะตกเหลือเท่าไหร่ ผมจะทำการปล่อยไฟ พร้อมกับจับเวลาไปด้วย ผ่านไป 1 นาทีไฟตกเหลือ 12.83 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.73 โวลต์ ผ่านไป 2 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.59 โวลต์ ผ่านไป 3 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.44 โวลต์ ผ่านไป 4 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.26 โวลต์ ผ่านไป 5 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 11.81 โวลต์ ผมก็จะยุติการปล่อยไฟครับ เอาสายชาร์จออก ไฟก็จะเพิ่มขึ้นทันที พร้อมกับจับเวลาไปด้วย ว่าเมื่อแบตเตอรี่เย็นตัวลง ไฟจะดีดขึ้นมาที่กี่โวลต์ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.32 โวลต์ ผ่านไป 2 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.34 โวลต์ ผ่านไป 12 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.39 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ผ่านไป 15 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.39 โวลต์ ผ่านไป 17 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.38 โวลต์ ผ่านไป 20 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.38 โวลต์ ผ่านไป 23 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.38 โวลต์ เท่าเดิม ผ่านไป 25 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 12.38 โวลต์ เท่าเดิม
สิ่งนี้ชาร์จแบตเร็ว2เท่า ลืมปลดสายชาร์จออก แบตไม่พัง ตารางทดสอบการชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์แบบกึ่งแห้ง หรือแบบ MF ขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์อาวร์ 10 ชั่วโมง เป็นแบตใหม่แกะกล่องสั่งจากออนไลน์ วัดไฟครั้งแรกได้ 13.02 โวลต์ การชาร์จครั้งนี้เป็นการชาร์จครั้งที่ 14 ใช้หม้อแปลงขนาด 12 โวลต์ 2 แอมป์ bridge ไดโอดเบอร์ KBPC 5010 ทนกระแสสูงสุดได้ที่ 50 แอมป์ 1,000 โวลต์ บวกไดโอดเบอร์ 10A10 จำนวน 2 ตัว ทนกระแสสูงสุดที่ 10 แอมป์ 1,000 โวลต์ ปล่อยไฟแบตเตอรี่ด้วยหลอดไฟรถยนต์ขนาด 5 วัตต์เต็ม เท่ากับปล่อยไฟชั่วโมงละประมาณ 430 มิลลิแอมป์ปล่อยไฟ 2 ครั้งรวมกัน 5 ชั่วโมง 39 นาที ไฟตกจากแบตขณะเย็น 13.23 โวลต์ เหลือ 11.93 โวลต์ จากนั้นทำการชาร์จแบบ cycle use อยู่ในช่วง 14.4 ถึง 14.9 โวลต์ สูงสุดไม่เกิน 15 โวลต์ รถนิสสันนาวาร่า NP 300 ชาร์จไฟขณะเดินเบาน่าจะอยู่ที่ 14 โวลต์ เหยียบคันเร่งสุดน่าจะอยู่ที่ 14.2 โวลต์ น่าจะเป็นการชาร์จแบบ standby use เมื่อดับเครื่องยนต์ถ้าเป็นแบต Panasonic แบบใหม่แกะกล่อง รอแบตเตอรี่เย็นแล้วจะวัดไฟได้ 13 โวลต์ เท่ากันกับแบตมอเตอร์ไซค์ที่ทำการทดสอบนี้ แต่บางยี่ห้อของใหม่แกะกล่องวัดได้เพียง 12.6 โวลต์เท่านั้น แต่ก็ใช้งานได้ปกติ เริ่มชาร์จที่แบต 11.93 โวลต์ หลังจากคีบสายชาร์จไปประมาณ 1 นาที ก็ได้ค่าดังนี้ครับ 12.53 โวลต์ กระแส 391 มิลลิแอมป์ผ่านไป 15 นาที ไฟขึ้นมาที่ 12.7 โวลต์ กระแสลดเหลือ 363 มิลลิแอมป์อุณหภูมิหม้อแปลงอยู่ที่ 44.2 องศา แบตเตอรี่อยู่ที่ 37.4 องศา bridge ไดโอดอยู่ที่ 58 องศา ไดโอดอยู่ที่ 39.2 องศา อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟขึ้นมาที่ 12.81 โวลต์ กระแสลดเหลือ 349 มิลลิแอมป์อุณหภูมิหม้อแปลง 49.7 องศา แบตเตอรี่ 38.6 องศา bridge ไดโอด 51.3 องศา ไดโอด 40.5 องศา อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ผ่านไป 7 ชั่วโมงไฟขึ้นมาที่ 13.60 โวลต์ กระแส 210 มิลลิแอมป์ที่ 13.6 ถึง 13.8 โวลต์ก็คือค่าของ Standby Use โดยค่าของการชาร์จแช่ ก็น่าจะชาร์จพอใช้งานได้แล้ว ผ่านไป 10 ชั่วโมง 25 นาที ไฟขึ้นมาที่ 14.42 โวลต์ กระแสลดเหลือ 89 มิลลิแอมป์ที่ 14.4 ถึง 14.9 โวลต์ ก็คือค่า Cycle Use ก็แสดงว่าชาร์จเต็มแล้ว ที่เวลา 10 ชั่วโมง 25 นาที เมื่อชาร์จเต็มแล้วก็ควรเอาสายชาร์จออก เพราะนี่ก็คือการชาร์จแบบ Cycle Use ไม่ใช่การชาร์จแช่ แต่ผมยังชาร์จต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะรู้ว่าไฟจะเลย 15 โวลต์หรือไม่ เพราะว่าถ้าไฟเลย 15 โวลต์ไปมากเท่าไหร่ แบตก็จะยิ่งเสื่อมไวมากเท่านั้น ผ่านไป 14 ชั่วโมงไฟขึ้นมาที่ 14.8 โวลต์ กระแสลดเหลือ 27 มิลลิแอมป์ที่กระแสประมาณ 27 มิลลิแอมป์ไฟก็น่าจะชาร์จไม่เข้าแล้ว ที่แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์อาวยุติการชาร์จปลดสายชาร์จออก ผ่านไป 16 ชั่วโมง แบตเตอรี่เย็นแล้ว ไฟตกจาก 14.8 โวลต์ เหลือ 13.22 โวลต์ แสดงว่าน่าจะชาร์จเต็มเกินไปแล้วครับ เพราะการชาร์จเต็มน่าจะอยู่ที่ 13 โวลต์ บางยี่ห้อชาร์จเต็มอยู่ที่ 12.6 โวลต์เท่านั้น จากนั้นก็ปล่อยไฟออก โดยใช้หลอดไส้ขนาด 12 โวลต์ 5 วัตต์เต็ม เท่ากับปล่อยไฟชั่วโมงละประมาณ 430 มิลลิแอมป์ ปล่อยไฟไป 5 ชั่วโมง แบตตกจาก 13.22 โวลต์ เหลือ 11.81 โวลต์ ยุติการปล่อยไฟไฟดีดขึ้นทันที ผ่านไป 25 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นจาก 11.81 โวลต์ เป็น 12.38 โวลต์ เปรียบเทียบการชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์ขนาด 5 แอมป์อาวระหว่างหม้อแปลง 12 โวลต์ 1 แอมป์กับหม้อแปลง 12 โวลต์ 2 แอมป์ที่ชาร์จด้วย bridge ไดโอดบวกไดโอด 2 ตัวเหมือนกัน หม้อแปลง 1 แอมป์กับ 2 แอมป์เริ่มชาร์จที่ 11.93 โวลต์เท่ากัน หม้อแปลง 1 แอมป์กับ 2 แอมป์ชาร์จไฟได้ 13.6 โวลต์ที่เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงพอๆกัน และชาร์จไฟจนถึง 14.4 โวลต์ที่เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงใกล้เคียงกัน แต่สังเกตดู 1 แอมป์จะชาร์จได้เร็วกว่าเล็กน้อย เป็นเพราะว่าหม้อแปลงที่ผมทดสอบนั้น มีไฟออกมามากกว่าลูก 2 แอมป์ประมาณ 0.2 โวลต์ครับ ส่วนสาเหตุน่าจะเป็นไปตามสูตร VIR คือแบตเตอรี่ที่มีแอมป์สูงจะมีความต้านทานต่ำกว่าแบตเตอรี่ที่มีแอมป์ต่ำ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นชาร์จแบตที่มีแอมป์สูงกว่า 5 แอมป์หม้อแปลง 2 แอมป์ก็จะชาร์จเร็วกว่าหม้อแปลง 1 แอมป์และหม้อแปลง 3 แอมป์ก็จะชาร์จเร็วกว่าหม้อแปลง 2 แอมป์ได้อย่างชัดเจนครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดช่วยคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนความรู้ได้ที่ความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ครับ